แล้ววะเคนมาวะนี่ไงแล้วโดนเคนไปไหนวะ เคสวยอยู่กด ulti ชุบ2สยองขวัญ โอเคครับถือว่าชุบสวยนะ แบทแมนหาย แบทแมนหายนะตอนนี้โอ้โห ชุบสวย โอ้ยไม่สวยโอ้ยโอ้ยสวยสวยอยู่ไม่ตายนะครับนึกว่าจะ อันนั้นตายแล้วก็ชุบเกิดใหม่นะ โอ้แบทแมนอะไรหมีแพนด้าโอ้ยเพนมาอีกแล้วโอ้โหช่วยไม่ได้ว่ะ โอ้ยกดสวย flicker ไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะ เอาล่ะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT GAMER กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น Teemee ให้เพื่อนๆดูกันนะครับก็เป็นวิธีการเดินเกมนะครับสำหรับ Teemee ของผมเองนะ โอเคครับตอนนี้ก็เข้ามาอยู่กันในตัวเกมแล้วนะครับ ก็มาดูเลยครับว่าวิธีการเล่น Teemee ของผมจะเป็นยังไงนะครับ ช่วงนี้ก็ Teemee เนี่ยก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะมาแรงมากๆเลยนะครับก็ค่อนข้างป่วนใช้ได้เลยนะจาก skill หนึ่งนะครับของเขาที่สามารถตดโดนนะครับตอนที่มีขีด stat บนหัวเนี่ยมันจะสามารถ reset skill หนึ่งได้อีกรอบนะเห็นไหมตดรัวๆเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะป่วนได้ค่อนข้างมากเลยนะ เป็น roam ที่น่าหยิบนะครับ patch นี้นะแต่มันจะแพ้ทางลัมเบอร์นะครับ ถ้าใครหยิบลัมเบอร์มาเคาน์เตอร์เนี่ยก็แนะนำหยิบมาเคาน์เตอร์ Teemee ได้นะครับเพราะว่ามันจะโดนผลักออกนะครับมันจะไม่สามารถ ใช้ skill หนึ่งในการ stun ศัตรูได้นะหรือตดไม่โดนนั่นเองนะ เอา flicker เลยเหรอกลัวอะไรขนาดนั้นน่ะนี่ไงโอ้โหจับไม่โดนเอาตายฟรีนะครับ ตายฟรีหนึ่งคนนะ มาดีครับ ตดใส่เลยขอได้ไหมล่ะปูตัวนี้ ขอได้ไหมล่ะขอได้ไหมล่ะโอเค สวยครับ ก็สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเคช่วงนี้ก็จะพยายามทยอยลงคลิปให้เรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ผมก็ได้มา comeback ในการเล่น RoV แล้วนะทุกคน เดี๋ยวก็จะพยายามลงเกมอื่นๆด้วยนะครับเพื่อจะไม่ได้เบื่อจนเกินไปนะครับโอ้โหมันเข้ามาแบบนี้แล้วตดคู่ไงแล้ว flicker โยกออกมาจังหวะนี้ขอรีก่อนได้ปะ โอเคครับก็ตัดมาช็อตนี้เลยนะ ยังไงไปไหนแล้วโอ้โหมันวิ่งไปแล้วว่ะ เราตันไม่สามารถตันเขาได้นะครับเพราะว่าเขาแบบกันซีซีนะ skill หนึ่ง โอเค เอา Dark Slayer กันเถอะเพื่อนไม่มีอะไรเอาเราต้องพยายามเอา object นะครับ โอ้มันมาอีกแล้วว่ะเคนมาว่ะนี่ไงแล้วโดนเคนไปไหนวะ เคสวยอยู่กด ulti ชุบ2สยองขวัญ โอเคครับถือว่าชุบสวยนะ โอเค ถือว่า save เพื่อนเราได้เอาอะไรอ่ะอะไรอ่ะไม่ตายนะไม่ตายนะออกมาก่อน ฮู้ฮู้มาอีกแล้ว เดี๋ยวเราพยายามคุมโซนนะครับ คุมโซนไว้ เผื่อจะมีตัวอะไรเดินมา ดักไว้ก่อนแล้วกัน เราจะได้โยกเข้ากลางได้ง่ายๆเลยนะครับ ถ้ามาดักตรงนี้นะ ผมว่าน่าจะไม่มีใครเดินมาหรอก โอเค โยกเข้ากลางเลยดีกว่า มาทุกคน โอ้โห มันกิ้งออกครับ โอ้ย เพนโดดมา มันไปร้ายป้าฟ้าเหรอ ทำไมมันเข้าออกมาจากพุ่มบ้านเรา โดน แบทแมนหาย แบทแมนหายนะตอนนี้ โอ้โห ชุบ สวย โอ้ย ไม่สวย โอ้ยโอ้ย สวย สวยอยู่ไม่ตายนะครับ นึกว่าจะ อันนั้นตายแล้วก็ชุบเกิดใหม่นะ โอ้ แบทแมนอะไร หมีแพนด้า หมีแพนด้า มีหมีแพนด้า ไปไหนละ ไม่โดนอ่ะ มันหายไปไหนแล้วทุกคน โอ้ย เพนมาอีกแล้ว โอ้โห ช่วยไม่ได้ว่ะ โอ้ย กดสวย ฟิกเกอร์ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ไม่เอานะ จะเอาอีกเออ สวย ไม่ได้หรอก ผมว่า พอเถอะ ปล่อยเถอะ ปล่อยเขาไปเถอะ กลับดีกว่าเรา มาแล้วครับ มาแล้วครับ เอาละละละ ตีตีตี โอ้ แบทแมนมา สวยละ แบทแมนมา แบทแมนมาแล้วยังไง แบทแมนมาแล้วยังไง ตีสวยชุบชีวิต ขีหมดพอดีนะครับ เลยได้แทงป้อมไป ก็พยายามออกของลด cooldown ให้เยอะๆนะตีมี่นะ จะได้ใช้ skill บ่อยๆ แล้วก็ชุบบ่อยๆนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวนะ ถ้าออกลด cooldown มา แต่ตอนนี้แบทแมนมันน่าจะมายุ่งกับมังกรพวกเราหรือเปล่า อ้าว เขาไม่เดินมาเช็ควะ เราเสียป้อมกลางปะเนี่ย กลับไปรีก่อนนะครับ มาแล้วครับจังหวะนี้ ไปไหน โอ้โห ไม่ถึงอ่ะ เลนล่างก็โดน มังกรก็โดน ดาร์คเลเยอร์ก็โดน มา เดินโซน เดินไล่นี่ไง เดินไล่แบบนาดันดอน มาดิครับ เราตดใส่ไง เราตดใส่ไม่ยอมกลับไง โอ้โห มันเอาหลังเราอ่ะ ผมไม่ได้กันหลัง ผมกันแต่หน้า แล้วเขาคาดการโหดได้ไง ผมพลาดว่ะ ตายปะเนี่ย โอ้โห ไม่ได้ขยับ มาแล้วจ้า เปิดแมปใส่เลย สวย ได้อยู่ โอเค ไปละ ไปเลนกลางแล้ว มาช่วยเติม damage หน่อย ถึงจะซีซี แต่ damage ไม่ได้เวอร์วังขนาดนั้น โอเค รีบเคลียร์ดิ โอ้โห เคลียร์ช้ามาก เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นเฮอร์เมสนะครับ เฮอร์เมสมา combo กับรองเท้า สองข้าง combo รองเท้าสองข้างว่ามันยังเล่นได้หรือเปล่านะ มันยังวิ่งเร็วหรือเปล่า โอเค ผมรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยเร็วเหมือนแต่ก่อนยังไงไม่รู้นะ หรือว่าผมคิดไปเองหรือเปล่า โอเค น่าจะยังเร็วอยู่แหละเนาะ มันโดดมาข้างหลังเลย โอ้แย่ละ เสียหลังฟรีป่ะ แล้วก็ flicker เอ้ยรอดอยู่เอ้ยเอ้ย โอ้โห 8 นาทีแล้ว โอ้ 9 นาทีแล้ว ยังไง เอาสุดเลยไหมล่ะ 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 โอ้โห flicker เขา flicker เมื่อกี้ตายนะ เมื่อกี้ถ้าโดนอ่ะ สวยตายอยู่ดี สจวต skill แรงดี ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมยังเล่นสจวตไม่เป็นเลยนะ <laughs> ตั้งแต่ buff มาเล่นไม่เป็นอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองลงคลิปสจวตไปลองเล่นมาก่อน ฝึกเล่นมาก่อน ไปไหนแล้ว โอ้ย ชุบให้เพื่อนสวย คาดการแบบ สุดยอด perfect คาดการแบบ perfect ไง โอ้โห เฮ้ยไฮยา พุ่งแบบนี้เลยเหรอ กลับไปกันก่อนไหมเรา เอา buff ไหมล่ะ มาตี buff สิ แล้ว โอ้ไฮยา ไฮยาได้ปะเนี่ย เอ้าไฮยาได้ ไม่มีคนตี buff <laughs> ให้เขาเอาไปแล้วกัน ไม่มีคนตี buff อ่ะ เดินโซนให้เพื่อนดีกว่า โอ้ยแบทแมนว่ะ เอายังไงเจอตัวละ เปิดโซนให้เพื่อนนะครับ พยายามจะให้เขามาเล่นใกล้เพื่อนได้นะ เคนมันก็เป็นตัวฮิตอีกตัวหนึ่งอยู่นะ แต่เกมนี้มันหลุดมาไง แต่ก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ เพราะว่าเราเอา Teemee มาเคาน์เตอร์นะครับ โอ้โห ชุบไม่ทัน แย่แล้วมันโดดมา โอ้ยสวยยกสวยเพื่อน โอ้ย นี่ไง สวย ตายไปดิครับ โดนจับนะ โดดมาแบบนี้ เฮ้ย ขึ้น AG ดีกว่า ไป ลุย let's go มันน่าจะอยู่แถวนี้แหละ อยู่ใกล้ๆกันไว้ เพราะว่า เคนมันจะล้วงไม่ได้นะครับ ถ้าอยู่ใกล้กัน ยังไงมันก็ต้องเอาชีวิตทิ้งไว้ที่นี่ ถ้ามันจะล้วงนะครับ ยังไง โอ้ย ได้ป้อมได้นะเนี่ย เดี๋ยวได้ป้อมให้ มา ไปแล้ว ไปไหนแล้ว มันไปไหนแล้ววะ โอ้ย เกือบตาย เราเกือบตาย ถอยออกมาก่อนได้ไหม เกือบตายอ่ะ โยกมาตี dark เลยแล้วกันนะครับ มาตีเพื่อนๆแล้ว โอ้โห สวย เรามีไกอาอยู่ เด้งเลือดได้นิดหน่อย เด้ง เอ้ย มันมาแล้ววะ นี่ไงกดชุบ สวย perfect ไปแล้ว โอ้โห ไฮยา โอ้ โดนเก็บหมด จังหวะนี้ โอ้ยดันเลนไปไหน นี่โอ้โห ไปแล้วเราน่าจะไม่ทันเขานะโอ้โหเขาสวนว่ะ โอ้โดดไปละ สวยแบทแมนไปไหนละ เห็นตาขึ้นแวบๆนะครับ เดินหาดูกันเถอะ มันไปไหนแล้ววะ เฮ้ยโอ้โหตายไปเนี่ยเพื่อนเฮ้ยสวยนี่ไงมาล้วงใครไม่ล้วงมาล้วงสจวตเรากดชูชีวิตไงแล้วเขาเอาสูตรผมตายด้วย มาดิเราสวนไงเราตดสวนไง ได้นะเนี่ยเราสามารถซีซีให้ได้ โอ้ยสวยนะน่ามีคนไปล้วงหลังอยู่ ตามมาหน่อยตามมาหน่อยผมว่าเราต้องไปเอามาก่อนแล้วนะตอนนี้เพราะว่าเขาตายเยอะมาก โอ้ยมาหน่อยเพื่อนกดรวมกลุ่มแล้ว มาหน่อย สักคนเฮ้ย โอ้โหปลาเบดปลาเขาแทนที่จะมาตีออบเจกต์ช่วยอยากชนะไหมเนี่ยเฮ้ย เราตีกันสองคนก็ได้ถึงมันจะช้าป่าไม่สนใจเรานะครับ โอ้โหป่า มาเร็ว เดินเล่นอะไรนานนะวะ โอเค โอเคครับ เรากลับไปรีแล้วตอนนี้ มา let's go ไปต่อไปต่อ มันไปไหนละ มาดิ เอ้าเดินโลกมาแบบนี้ตายนะนี่ไง ตัวแตกเดินโลกมาแบบนี้สลับเป็นออร่าบัฟเอาดิตีเข้าก็เข้ามาโอ้ยหลังหลัง หลังโดนหลังโดน หลังโดนเรากันโจ๊กเกอร์พอนะครับกันสจวตไว้สวย ไม่มีใครล้วงเราได้โอเคสวยครับ มันไม่มีมานาหรอแผ่นนี้ สจวตไม่มีมานานะครับ โอเค จบได้เลยนะเนี่ย โอ้ยมาแล้วโอ้ไม่ได้อ่ะ ช่วยไม่ได้ ยิงป้อมได้ไหมยิงแค่ป้อมอ่ะ เดินวนให้นะครับ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะครับทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ANUCHIT GAMER ด้วยนะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับทุกคนไว้เจอกัน